สวัสดีครับ ผมลีครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy A13 ครับ นี่นะครับ Samsung Galaxy A13 มาในคอนเซปต์เก่งไม่กักครับ ด้วยสเปคกล้อง 4 เลนส์นะครับ เก็บภาพได้กว้างสะใจ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้เหมาะมากครับ อ่ะทีมงานถ่ายหน่อยครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ถ่ายอะไรก็สวยไปหมด กล้องหลังคมชัด 50 ล้านพิกเซล ไม่พอนะครับ เขายังมีกล้อง ultra wide เก็บครบทุกวิว นี่นะครับ ถ่ายคนก็สวยอ้อหล่อครับ หล่อครับ แถมยังเร็วขึ้น 30% ด้วยครับผม จะเปิดใช้พร้อมกันกี่แอปก็ไม่มีสะดุดครับ ไม่ต้องกลัวค้างนะครับนอนๆ แบตก็อึดนะครับตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ โห ใช้ได้นาน 2 วันเลยนะครับผม มี 2 สีนะครับ มีสีฟ้าและสีพีชครับ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าครับว่า Samsung Galaxy A13 เครื่องนี้จะเก่งสมชื่อแค่ไหน ไปพบกับสองสาวกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการกู้ไปมาอีกแล้วแม่ เราอยู่กันที่
บ้านแหลมโฮมสเตย์ค่ะ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วที่สำคัญแม่ พิเศษยิ่งกว่าแม่สำหรับ
ว่าไง
EP นี้นะ เรามากับนี่เลยแม่ Samsung Galaxy A13 นะคะ
Samsung Galaxy A13
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาเก่งไม่กักหรือเปล่า เพราะวันนี้เราจะมาถ่ายรูป
ใช่
ถ่ายวิดีโอกันเดี๋ยวเราจะไปพอกโคลน
ต้องปัง ไปกันเลยสิคะ
เลิศไปแม่ดี แล้วไหนอะแม่เรือ อะไรยังไง
ไหนอะ
ขึ้นเรือลำไหนได้บ้างคะ
จะไปเรือคำไหนได้บ้างจ๊ะ
เตรียมไว้ให้ พระนางแล้วพะยะค่ะ
<laughs> พระนางแล้วหนึ่ง
เตรียมให้พระนางเรียบร้อยแล้วนะพะยะค่ะ
โอเค number one
เชิญเด็ดทางนี้
เชิญเด็ดทางนี้ค่ะ นะคะวันนี้นะคะ พระมหาเทวีเจ้านะคะ ก็จะไปพอกโคลนกันนะคะ ที่บ้านแหลมโฮมสเตย์ของเราไปดูกันว่าเลิศไม่เลิศค่ะเชิญค่ะ
ไปกันค่ะ
แม่หญิงลีของเรานะคะกำลังจะลงเรือแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะนะคะ โอเค
เฮ้ย จับมือเหรอ ความสวย ขอบคุณค่ะ
มานั่งแบบนี้นะ
ว้าย โอเค ขอบคุณค่ะเจ้าหลวง
เจ้าหลวงปิตุลา
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
อ๋อว้ายพระ
Samsung Galaxy A13 น้องถ่ายรูปสวยเวอร์ วิวดี
กล้องหลังชัดเจนมาก
บรรยากาศดี อุ้ย
โอ้ย วันนี้มาอ่าวทองคำค่ะ
อุ้ยตายแล้วแม่น่าฉ่ำมาก
นะคะ ต้องฉ่ำมงสิคะ
เรื่องราวดีๆ
ใช่
ไหนขอซูมใกล้ๆหน่อย
ได้เลยแม่
แม่ สวยมากว้ายลุกไหมอ่ะ หญิงลี สวยเวอร์แม่หันมา
เอาอีกสิ ใส่โคตรอีก เออ
หนึ่งสองสาม
รสมาก
โคนแบบนิ่มมากเลยอ่ะหญิง
ไม่ไอเราขึ้นน้ำหมดเราไปสปา เออ
อุ้ยโคลนดูสิ โคลนนี้หรือเปล่าที่เขาเอาไปทำแบบพวก โคลนพอกหน้าอะไรประมาณนี้อุ้ยมัน แบบที่สุดเลยอ่ะคือนิ่มมาก เก่งมาก
สระไปเลยค่ะลูก เออ
แม่ โอ้พอกไปเลยแม่นะ แล้วก็นอนสักคืนหนึ่งนะหมักเอาไว้พรุ่งนี้ตื่นมาสวยเลย
ค่ะ คือเวลาด้วยนะนี่จะมา นะนี่นะคะต้องละเลงไว้นี่
โอ้ยแม่วันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เลิศไหม
เลิศ
พูดถึงนะแม่นะวันนี้หนูถ่ายรูปไว้เต็มเลยและแม่ใช่ไหมว่า Samsung Galaxy A13 เขาปังนะแม่
ก็ปังสิ
เห็นไหมแม่ดูสิอุ้ยถ่ายรูปอะไรก็สวย
รูปก็สวยเห็นไหมเนี่ย
ถ่าย
วิวก็สวย
แล้วก็แม่รู้ไหมเนี่ยเราสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะแม่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย Samsung
Samsung
Galaxy
Galaxy A13 โอ้
A13
Samsung Galaxy A13 เนี่ย ถ่ายรูปรูปก็สวยวิวก็สวยนะคะ เพราะฉะนั้น
สั่งซื้อได้ที่ www.samsung.com นะน้องนะเราช็อปออนไลน์ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญแม่ผ่อนได้ด้วยแม่เดือนละแค่650 บาทเท่านั
650 บาท้ถูกมากเพราะฉะนั้นนะคะเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ของเราจะต้องจัดคนละเครื่องแล้วค่ะ
น
Samsung Galaxy A13 นะคะ Number one ปังปริเยสืบไปค่ะ
Samsung Galaxy A13 เก่งไม่กัก กล้อง 4 เลนส์เก็บภาพกว้างสะใจ ถ่ายอะไรก็สวยด้วยกล้องหลังที่คมชัดถึง 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกล้อง ultra wide เก็บครบทุกวิว เร็วแรงกว่าเดิม 30%ใช้งานกี่แอปก็ไม่ต้องกลัวสะดุดกลัวค้าง แบตอึด 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานถึง 2 วัน ให้คุณได้เลือก 2 สี 2 สไตล์ คือสีฟ้าและสีพีช Samsung Galaxy A13 เก่งไม่กัก กล้อง 4 เลนส์เก็บภาพกว้างสะใจถ่ายอะไรก็สวย พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ราคาเพียง 6,499 บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 650 บาทต่อเดือน 0% นาน 10 เดือนที่ samsung.com เท่านั้น สนใจอยากลองจับเครื่องจริงได้ที่ Samsung Experience Store และร้านค้าที่จำหน่าย หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บ Samsung และสามารถซื้อออนไลน์ได้ที่ samsung.com